สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไดสกิ
เจดราม่า plus
Plus พี่สาว
น้องสาว
Boy Over Flower หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ F4 เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นดังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ผู้แต่งก็คือคุณคามิโอะโยโกะ ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาคคนแสดงหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน ครั้งแรกสุดเนี่ยคือปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นของเวอร์ชันญี่ปุ่นที่เป็นหนัง สอง ชั่วโมงด้วยกัน และต่อมาในปี สองพันหนึ่ง ก็เป็นเวอร์ชันไต้หวันที่โด่งดังไปทั่วเอเชียเลย
เต้าหมิงซื่ออ่ะ
และในปี สองพันห้า ก็มีเวอร์ชันญี่ปุ่นตามมา และมีภาคสองในปี สองพันเจ็ด รวมถึงมีภาค The Movie ในปี สองพันแปด อีกด้วย และปี สองพันเก้า ก็เป็นของเวอร์ชันเกาหลี และผ่านมาอีก เก้า ปีก็เป็นเวอร์ชันของจีนในปี สองพันสิบแปด และในปีเดียวกันปี สองพันสิบแปด นั้น ก็มีเวอร์ชันญี่ปุ่นในชื่อเรื่อง Hana no Chi Hare เป็น F4 The Next Season ก็คือเป็นรุ่นน้องของ F4 ชื่อว่า ซี ไฟว์ ก็คือสร้างมาจากการ์ตูนที่คุณโยโกะเป็นผู้เขียนเช่นกัน
และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็มาถึงเวอร์ชั่นของไทยค่ะ เย
เย้้
โอ้โห เรียกได้ว่ากระแส F4 นี่ยาวนานจริงๆนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ใช่ไหมที่เริ่มแรกเลย
อืม
จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมแล้วคือ ยี่สิบเก้า ปี
ก็เรียกได้ว่ากระแสไม่ตกกันเลยเนาะเรื่อง F4 นี่
จริง ดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึง F4 เวอร์ชันญี่ปุ่นที่เป็นต้นฉบับและ F4 เวอร์ชันไทยที่เพิ่งฉายกันไปนะคะ และในความพิเศษของเวอร์ชันไทยนะคะก็คือจะมีฉายในหลายๆประเทศรวมถึงญี่ปุ่นด้วย พร้อมกันกับไทยเลย เวลาเดียวกันสามารถดูได้พร้อมกัน และในช่วงท้ายนะคะก็จะมาพูดถึงคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับเวอร์ชันของไทยนะคะ
สำหรับชื่อเรื่องภาษาญี่ปุ่นก็คือ hana yori dango ส่วนชื่อภาษาไทยก็คือหัวใจรักสี่ดวงดาว
ก็เป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่มีฐานะปานกลาง ได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนไฮโซ ที่มีกลุ่มชายหนุ่มสี่คนที่เรียกตัวเองว่า F4 เนี่ย ก็คือเป็นคนที่แบบมีฐานะหน้าตาดี มีกลุ่มธุรกิจต่างๆมากมาย แล้วถ้าทำให้กลุ่มนั้นไม่พอใจเนี่ย ก็จะแจกใบแดง แล้วคนทั้งโรงเรียนก็จะรุมแกล้งคนนั้น จนแบบทำให้ลาออกให้ได้อะซึ่งนางเอกเนี่ยก็พยายามทำตัวแบบอยู่เงียบที่สุดแล้วอะอย่ามายุ่งกับฉันนะ แต่สุดท้ายก็เข้าไปพัวพันกับแก๊งนี้จนได้
ชื่อกลุ่ม F4 นะคะ มาจากคำว่า flower four หมายถึงกลุ่มชายหนุ่มที่งดงามราวกับดอกไม้ คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเปรียบเทียบกับดอกไม้ด้วย
อืมปกติเขาจะแบบเปรียบเทียบดอกไม้กับผู้หญิงผู้หญิงกับดอกไม้อะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ
อืมจริงๆแล้ว flower เนี่ยเป็นคำเปรียบเปรยมาจากชื่อเรื่องนี่แหละ ชื่อเรื่องก็คือ hana yori dango Hana แปลว่าดอกไม้ คือชื่อเรื่องจะแปลว่าดังโงะดีกว่าดอกไม้ ก็ยังงงอยู่เนาะว่าแปลว่าอะไรกันแน่
อืม
hana yori dango เป็นสำนวนญี่ปุ่น เปรียบเทียบกับเทศกาลชมดอกซากุระ ดอกซากุระเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีความสวยงาม แต่ว่าจะบานเพียงแค่ปีละครั้งแล้วก็จะร่วงโรยไป แต่ว่าสิ่งสำคัญในการชมดอกซากุระเนี่ยก็คือการได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนหรือว่าครอบครัวได้กินอาหารใต้ต้นซากุระได้พูดคุยกันนั่นเอง สรุปก็คือดอกซากุระหรือว่าดอกไม้เนี่ยเป็นของที่มีความสวยงามก็จริง แต่ว่ามันทำได้แค่มองเท่านั้น เมื่อถึงเวลามันก็จะเหี่ยวเฉาไป ไม่เหมือนกับดังโงะที่เป็นของที่สามารถกินได้ มีประโยชน์ก็คือทำให้เราอิ่มท้องได้นั่นเอง
ก็เหมือนกับกลุ่ม F4 ที่ถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยจะดูหล่อเหลา perfect ต่างๆมากมาย แต่ว่าถ้าจิตใจข้างในไม่ดีเนี่ยทุกคนก็ได้แต่มองเท่านั้น ไม่เหมือนนางเอกที่ภายนอกดูไม่มีอะไร แต่ว่าข้างในเป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่งก็ย่อมดีกว่า ก็เรียกได้ว่าคุณค่าของคนเนี่ยไม่ได้วัดกันที่หน้าตา
大好き。
มาพูดถึงตัวละครกันบ้างดีกว่า ในฝั่งญี่ปุ่นนะคะ นางเอกก็คืออิโนอุเอะมาโอะ ส่วนฝั่งไทยก็คือตูต้นตะวัน นางเอกของเราเนี่ยเวอร์ชันญี่ปุ่นชื่อว่ามากิโนะซึคุชิ ชื่อซึคุชินะคะก็คือแปลว่าต้นหญ้าที่หยั่งรากลึกแล้วก็มีความแข็งแกร่งมีความกล้า ก็ตรงกับ character ของนางเอกเลยเนาะ แล้วในเวอร์ชันไทยเนี่ยก็ได้แปลชื่อซึคุชิมาเป็นกอหญ้า อันนี้เราก็รู้สึกว่าเออเป็นชื่อที่แบบน่ารักแล้วก็มีความหมายที่ตรงตัวกับทางญี่ปุ่นดี
สำหรับกลุ่ม F4 นะคะ พระเอกในเวอร์ชันญี่ปุ่นนำแสดงโดยมัตสึโมโตะจุน ไอดอลแห่งวงอาราชิ ส่วนในเวอร์ชันไทยนำแสดงโดยไบร์ท วชิรวิชญ์ ชื่อในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นก็คือโดเมลจิซึคาสะ ส่วนภาษาไทยก็คือไทม์ ซึ่งทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยก็เป็นลูกชายของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเหมือนกันอีกด้วย
ส่วนพระรองเวอร์ชันญี่ปุ่นก็คือโอกุริชุน ส่วนเวอร์ชันไทยก็คือดิว จิรวรรตน์ ในเรื่องเนี่ยก็จะรับบทเป็นฮานาซาวะลุย ส่วนเวอร์ชันไทยเนี่ยก็จะชื่อเรน อ่า เรนกับลุยก็จะมีความแบบคล้ายใกล้เคียงกันนิดนึง ก็จะเป็นคนที่เงียบๆคอยดูแลนางเอกห่างๆอย่างห่วงๆ นี่ความเป็นพระรองมาเต็ม
และคนต่อมานะคะ เป็นคุณชายจากตระกูลเก่าแก่ในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยแสดงโดยมัตสึดะโชตะ ส่วนเวอร์ชันไทยแสดงโดยวินเมธาวิน ชื่อในภาษาญี่ปุ่นคือนิชิกาโดะโซจิโร่ ส่วนชื่อไทยคือกวิน ทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกชายจากตระกูลดังเก่าแก่ ของเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคุณชายจากตระกูลเก่าแก่ที่สืบทอดศิลปะโบราณของญี่ปุ่น อย่างเช่นใส่ชุดกิโมโนเอยหรือว่ามีเรียนจัดดอกไม้อะไรแบบนี้ส่วนของไทยเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนตระกูลชาววัง มีการร้อยมาลัยด้วย ฉากนี้ก็น่ารักดีเนาะเออ
อืม ส่วนแก๊ง F4 คนสุดท้ายนะคะเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยแสดงโดยอาเบะซึโยชิ ส่วนของไทยเนี่ยแสดงโดยนานิ หิรัญกฤษฎิ์ ในเรื่องเนี่ยของญี่ปุ่นจะชื่อมิมาซากะ อากิระ ส่วนของไทยจะชื่อ เอ็ม เจ ก็เป็นตระกูลมาเฟียทำธุรกิจสีเทาๆอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
คือเราว่ามันต้องมีคนพูดถึงประเด็นหน้าตาของนักแสดงมามาเปรียบเทียบกันแน่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไทย เวอร์ชั่นญี่ปุ่นเกาหลีจีนอย่างเงี้ยเนาะ มันมีพูดกันตลอดอยู่แล้วแหละเรื่องพวกเนี้ย คือเราว่ามันก็เป็นความหล่อในแต่ละยุคในแต่ละสมัยเนาะ ต้องลองคิดดูว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยคือปี สองพันห้า เลยนะ คือเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะเออ หน้าตาสเปคของคนเรามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถูกไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสเปคของแต่ละคนเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกันอีกด้วย ซึ่งเราว่าถ้าเป็นแฟน F4 กันจริงๆเนี่ย จะต้องเข้าไปถึงแก่นเรื่องที่บอกว่าหน้าตาเนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่สิ่งสำคัญคือภายในจิตใจมากกว่า
อย่างที่บอกนะคะว่า F4 เวอร์ชันไทยเนี่ยมีฉายไปหลายๆประเทศ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเนาะ ส่วนที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการโปรโมทอย่างเต็มที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังที่มีซับญี่ปุ่นขึ้นมา นอกจากนี้ก็ยังมีการติดโปสเตอร์ขนาดใหญ่ที่สถานีโตเกียวสายมารุโนะอุจิ ใครที่เคยไปญี่ปุ่นไปขึ้นชินคันเซ็นก็น่าจะรู้จักสถานีนี้สายนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของรถไฟเลยเนาะ คือไม่ว่าใครที่จะขึ้นชินคันเซ็นเพื่อไปต่างจังหวัดหรือไปที่ไหนต่อเนี่ย ก็ต้องมาผ่านสถานีนี้ เรียกได้ว่ามีคนเป็นล้านๆคนที่จะเดินผ่านในจุดนี้
มาพูดถึงคอมเมนต์คนญี่ปุ่นกันดีกว่าค่ะ ที่เขาได้ดูสดๆไปพร้อมกับพวกเราเนาะ ซึ่งคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้ไปหาอ่านจากใน Twitter มานะ
มาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะคะ ขนลุกเลย จะให้ทวิตคงไม่พอ การแสดงของตูจังสุดยอดมากจนพูดไม่ออกเลย ฉันว่าเธอเป็นนักแสดงหญิงที่ยอดเยี่ยมมากๆ
ก็ชมน้องนางเอกของเราเนาะ ตูจัง เรียกตูจังด้วยน่ารักดีเนาะ
เออ ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกของเขาเลยหรือเปล่า คือเราก็ไม่ได้ดูละครไทยมากมายอะเนาะ แต่ก็ไม่เคยเห็นคนนี้เล่นในเรื่องไหนๆเลย
อืม
ก็เป็นเรื่องนี้เรื่องแรก ก็ถือว่าทำได้ดีจริงๆเลยนะ
คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาก็บอกว่าดู hana yori dango เวอร์ชันไทยแล้ว สี่หนุ่มเนี่ยหล่อมากๆเลยอ่ะ จะตายแล้วอ่ะ แถมยังสนุกมากๆด้วย อยากดูต่อเร็วๆแล้ว
โอ้ก็หล่อจริงๆจ้า
เออ
กินกันไม่ลงจริงเลยสี่หนุ่ม F4 ตอนที่หนึ่งทำให้ชอบเรนขึ้นมาเลยอะฉากสปริงเกอร์คือเลิศมาก การประกาศสงครามของกอย่าก็เท่มากเลย แล้วก็ character ของแต่ละคนโดดเด่นกันมาก ไทม์จะพกคัตเตอร์แบบนั้นไม่ได้นะ
แต่ฉากสปริงเกอร์คือแบบ โอ้โห รู้เลยว่าต้องโดนตกกันแน่
ฉันว่าแหละว่ามันจะต้องมีคนแคป
ๆ เออ ไม่ใช่คนไทยนะ คนญี่ปุ่นก็โดนตกเหมือนกัน
หล่อหล่อจริง
เออ
กินใจไปเลยค่ะ
คอมเมนต์คนต่อมานะคะก็บอกว่าจำเรื่องไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่บทที่บอกว่ารองเท้าเป็นคนนำพาไปเนี่ย ในการ์ตูนเป็นคำพูดของชิซุกะซัง พี่สาวของพระเอกหรือเปล่านะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ก็ทำให้รู้สึกถึงแก่นเดิมของต้นฉบับได้เหมือนกัน รู้สึกดูแล้วหายห่วงเลย ต้องแบบนี้แหละ รอดูต่อ รอดูต่อเลย
อันนี้จริงๆก็จำได้เหมือนกันนะว่าเออเป็นฉากที่พี่สาวของพระเอกอะให้นางเอกใส่ส้นสูงสวยๆแบบใส่ไปงานเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็พูดคำนี้ออกมาแต่คือเป็นของไทยอะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มี impact เหมือนกันนะที่เป็นคนในครอบครัวให้รองเท้านี้ไปมันดูแบบสำคัญกว่าแล้วยิ่งตอนหลังอะโดนทำรองเท้าแบบเอาคัตเตอร์กรีดอะไรเงี้ยเออมันรู้สึกแบบแค้นกว่าอีกอะ
จริง
<laughs> ก็สมควรที่พระเอกจะโดนเตะในตอนนั้นนะคะ
ก็นับว่าเป็นบทที่เปลี่ยนไปจากต้นฉบับแต่ว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเนาะ
อืมฉันทั้งอ่านการ์ตูนและเคยดูละครมาก่อนด้วย เวอร์ชั่นไทยเนี่ยทั้งการถ่ายทำและนักแสดงมีคุณภาพสูงมากๆเลย นักแสดงหลักทั้งหมดยอดเยี่ยมมาก ตอนแรกคิดว่าไบร์ทคุงเป็นโดเมียวจิ รู้สึกงดงามเกินไปหน่อยไม่น่าจะเป็นได้นะ แต่เอาเข้าจริงออร่าคือสุดยอด ส่วนวินคุงที่เล่นเป็นเพย์บอยก็น่าดึงดูดเช่นกัน
คือคนนี้เขาน่าจะแบบรู้สึกว่าไบร์ทเนี่ยน่าเป็นคนดีเกินไปหรือเปล่า พอต้องไปเล่นบทที่ออกแนวแบบลายนิดๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าแต่พอสุดท้ายน้องไบร์ทก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน
เออ ใช
เนาะในเวอร์ชันญี่ปุ่น
่
ฉันชอบบทพูดที่บอกว่าไอคนที่ไม่เคยหาเงินเลี้ยงตัวเองเนี่ยอย่ามาดูถูกกันนะ อยากให้ไทยมีคำพูดนี้เหมือนกัน แต่ว่าตอนที่กอหญ้ากระโดดเตะเท้าด้วยรองเท้าเนี่ยโคตรสะใจเลยอะ
จุกๆนะคะ
เออ
ลมพัดตึงตึงตึงเลยทีเดียว <laughs> ทุกคนแคปฉากนั้นมาแบบโอ๊ยตายตลกมาก ส่วนของเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้กระโดดเตะไง แค่แบบต่อยเนาะชกธรรมดา
เออ
อันนี้ของไทยมันสะใจกว่าจริงๆค่ะ
แต่ที่เห็นมีของจีนกับเกาหลีคือโหดของไทยอีกคือถีบถึงหน้าเลย
เออ ของจีนเตะหน้า ของเกาหลี
หมุนตัวแล้วถีบหน้า
เออ
ของไทยยังแค่ตรงแถวแถวท้องเนาะ
ใช่ แค่นั้นก็ลมพัดตึงไปแล้วนะคะ การกลั่นแกล้งดูโหดร้ายและน่าอึดอัด ฉากตูจังร้องไห้มันทิ่มแทงใจฉันเหลือเกิน หลังจากนี้ฉันขอคาดหวังที่จะได้เจอกับความมีสีสัน ความสวยงาม แล้วก็เคารพต้นฉบับ ไม่ว่ายังไงฉันก็ชอบเรื่อง hana yori dango
ฉากการกลั่นแกล้งอยากให้จบเร็วๆจัง
อืม นี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าเออฉากแกล้งกันมันยาวนานเกินไป
อืมอืมอืม
แล้วก็แบบดูแล้วเครียดอ่ะ
อึดอัดไปด้วยเลยเนาะ
เออ อยากให้มันจบไปเร็วๆเหมือนกัน
เออจำได้ว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นหรือของเกาหลีอะเวลามันเป็นฉากแกล้งกันเขาเหมือนจะใส่ sound แบบตลกตลกเข้าไปอะเนาะให้มันดูแบบไม่เครียดขนาดนั้นแต่ว่าของไทยอะจะค่อนข้างเป็น
อืม
sound ที่เครียดเหตุการณ์คือดูตึงเครียดมากๆเนาะมีการชกต่อยกันอะไรแบบเนี้ย
อืม ดูเจ็บจริงอะ
เออซึ่งเราว่ามันก็ถูกต้องแล้วแหละที่ทำให้มันดูสมจริงแบบนั้นเพราะว่าการแกล้งกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องตลกขบขันถูกปะ
อืม
อืม
แต่ของไทยเขาจะมีขึ้นข้อความแล้วเนอะว่า เออ เป็นพฤติกรรมความรุนแรงที่ไม่ควรลอกเลียนแบบอะไรเงี้ยเขาก็เขียนไว้แล้ว
อืม
ฮานาโยริดังโงะเวอร์ชันไทยสุดยอดมาก ตูจังเก่งมากๆ เป็นซึคุชิเลย แล้วก็สายตาของไบร์ทคุงทำให้กลัวจนตัวสั่นเลยอะ ไม่อยากเป็นศัตรูด้วยเลย cast F4 ออกมาดีมากจริงๆ อยากให้พัฒนาเรื่องไปเร็วๆ น่าจะสนุก ส่วนวินตันเป็นเพย์บอย ดีงาม น่ารักจริงๆค่ะ
เรียกวินเป็นวินตันเลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับวินจริงๆ
เออ ใช่เนาะทีมญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเขาจะชอบแบบเอาชื่อเล่นแล้วก็มาต่อด้วยตันอะไรเงี้ย ยัน
มันจะดูน่ารักน่ารักแล้วก็แบบเป็นแฟนคลับเนาะ
เนาะ ไบยัน <laughs> วินตัน เออ น่ารักดี
ฮานาโยริดังโงะเวอร์ชันไทยเริ่มฉายแล้ว ถึงจะรู้เรื่องราวและบทพูดทั้งหมดเพราะดูเป็นร้อยๆรอบแล้วก็เถอะ แต่ก็ยังสุดยอดมากอยู่ดี รุ่นพี่เลนเนี่ยเท่มากรักเลยอะ
ไอ
โดนโตะอีกแล้ว
มาเต็มๆนะคะ คะแนนของเลนนำโด่งจ้า
อืม
มาถึงคอมเมนต์อันสุดท้ายกันนะคะ ความคิดเห็นของแม่เมื่อดู เอฟโฟร์ไทยแลนด์ ประเทศไทยมันร้อนไม่ใช่เหรอ
แม่อะจะให้เปิดตัวมาใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นมันก็ไม่เท่ป่ะ
เออ ก็ต้องแบบเฟอร์นิดนึง
เออ เมืองไทยก็มีหนาวอยู่สองสามวันก็ใส่ได้
เออ วันนั้นเขาถ่ายวันที่หนาวค่ะคุณแม่
เนอะ
หนาวนี่คือเท่าไหร่ ยี่สิบห้า องศา ห้องแอร์
เฮ้ยแต่ก็มีเพื่อนฉันที่แบบใส่ fur แบบนี้มาเรียนก็มีนะเพราะฉะนั้นมันเป็นปกติ
หรอเขาไม่ร้อนหรอ อ๋อ
เออ
เอาจริงก็คือแบรนด์ต่างๆเนี่ยมีสปอนเซอร์เยอะมาก <laughs> แต่ละคนเนี่ยโห ดูตอนจบไหมคะ สปอนเซอร์พังมาแบบกี่แบรนด์อะ
อืม
ก็ต้องจัดเต็มกันนิดนึง
สรุปรวมๆนะคะ จากที่เราอ่านคอมเมนต์มาคือมีนอกเหนือจากนี้อีก ส่วนใหญ่จะเป็นในทิศทางที่ดีเนาะอืมก็คือคนญี่ปุ่นเขาก็ชื่นชมแหละว่าเฮ้ย
อืม
production ไทยทำได้ดีมาก แล้วก็แม้ว่าจะมีการปรับบทจากต้นฉบับไปบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าทำได้โอเคมากเลย
ก็ถือว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยเปิดตัวไปอย่างสวยงามเลย อย่างเราเองเราดูแบบในทีวีเลยนะของช่อง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม เราก็รู้สึกว่าเออแน่แหละสมกับที่รอคอยอ่ะได้ดูแล้ว คือเราก็ดีใจนะที่เหมือนคนญี่ปุ่นอ่ะเปิดใจที่จะดูซีรีส์ของประเทศไทยมากขึ้น ทั้งซีรีส์ละครหนังอะไรเงี้ยเออเขาดูของเรามากขึ้นตั้งแต่แบบกระแส
อืม
บี แอล เนอะจนมาถึงเรื่องนี้
คือเราอะเคยทำ research กับคนญี่ปุ่นหัวข้อเกี่ยวกับว่าคนญี่ปุ่นอะชอบดูหนังของประเทศอะไรบ้าง คือส่วนใหญ่เขาจะตอบว่าชอบดูซีรีส์ญี่ปุ่นเท่านั้นไม่ก็ข้ามไปฝั่งตะวันตกเลยแต่การที่แบบเริ่มเปิดรับซีรีส์ไทยเข้าไปแล้วก็ฉายพร้อมๆกับที่ญี่ปุ่นด้วยอะก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ทำให้คนญี่ปุ่นรู้จักประเทศไทยมากขึ้น
อืม อืม แล้วก็ขอส่งแรงใจให้ทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานของเรื่อง F4 ทุกคนเลยนะคะ สู้ๆค่ะ
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ
大好き。
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
お願いします
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
大好き。